คือ slow life เป็นการสร้างภาพ คุณต้องมีเงินเหลือเยอะพอที่สำหรับ support ชีวิตคุณเองโดยไม่เดือดร้อน ชีวิตเกษตรกรจริงๆเลยเนี่ยนะครับ slow life ไม่ได้ เช้าต้องรีบทำงานอย่างรีบไปไถนาอย่างเงี้ยก่อนแดดจะเปรี้ยงละคุณต้องไถแต่เช้ามืด นะเดี๋ยวควายมันจะร้อน เดี๋ยวคุณจะเหนื่อย คุณไม่มานั่ง slow life จิบกาแฟ มีโดนัทวางข้างแก้วทุกเช้า มันไม่ได้ไงครับ คุณต้องรีบชีวิตคุณต้องเร่งรีบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นว่า slow life slow life เนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณคิดก็ได้ ผมก็ slow life ได้นะ ถ้าผมมีเงินฝากสัก10 ล้านเนี่ยเดี๋ยวผมจะ slow life ให้ดู คือทุกคนน่าจะมองผมว่าเราเพี้ยนเพี้ยนเลี้ยงได้ยังไงก็สัตว์ใหญ่ในเมืองในอะไรเงี้ยเขาก็เลยแซวกันในกลุ่มเพื่อนสนิทสนิทแล้วว่ามีเจ้าชายผักก็ต้องมีเจ้าชายสัตว์คนเขาก็เรียกกันแรกๆก็รู้สึกแปลกๆเดี๋ยวนี้ก็เริ่มชินๆแล้ว ผมไปเรียนเนี่ยสมัยเป็นเด็กกลับมาถ้าผมเจอสัตว์เลี้ยงของผมผมจะมีความสุข ผมจะไม่ทำอะไรแล้วผมจะอยู่กับมัน ผมจะเล่นกับมัน ผมจะคลุกคลีอยู่กับมัน ก็อาจจะเหมือนหลายๆคนที่ชอบในสิ่งที่เขาเป็นนะครับมันคือความสุขว่าเอ้ยพอเราได้อยู่กับมันแล้วเราใช้เวลาอยู่กับมันได้นานกว่าสิ่งอื่น คือมันเป็นอะไรที่ชอบมากฝันเลยครับฝันตั้งแต่เด็กว่าโตขึ้นเราอยากจะมีฟาร์ม คือที่เนี่ยผมอยู่มาประมาณ 6 ปีแล้วครับ ตอนสมัยเรียนเนี่ยผมก็เห็นที่แถวๆเนี่ยครับเป็นที่ตาบอดท้ายของหมู่บ้านเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเอาวัวมาเลี้ยงดีกว่า ท้ายหมู่บ้านเรามันมีหญ้าเยอะ แล้วก็มาคิดว่าเอ้ยใครมีจะมีคนขโมยไหมจะมีสัตว์ร้ายกัดมันได้ไหมอะไรเงี้ยผมก็คิดทุกอย่างครับก็คิดแล้วว่าผลลบมันน้อยกว่าผลบวกแน่นอนตัดสินใจเลี้ยงวัวครับใช้พื้นที่บริเวณนี้แหละปล่อยเขากินหญ้าทำคอกให้เขาหลบร่มหลบแดดหลบฝน คือมันต้องมีการวางแผนนะครับเหมือนเราคิดแผนทำงานอย่างเงี้ยมันต้องมีการเขียนแผน ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เราคิดตลอดนะแล้วก็ทำมาตรงนี้ 6-7 ปีแล้ว แล้วมันก็เกิดวิกฤตน้ำท่วมกรุงเทพปี 54 ครับตรงนั้นแหละมันทำให้เกิดวิกฤตเป็นโอกาส คนเนี่ยมีเงินเนี่ยแต่ไม่ใช่ว่าจะเอาตัวรอดนะคุณเข้าตลาดคุณเข้าอะไรคุณไม่มีของกินอ่ะคุณมีเงินเต็มกระเป๋าแต่คุณซื้ออะไรไม่ได้ผมก็เลยมองว่าความมั่นคงของอาหารเนี่ยมันอยู่ที่จุดไหนผมก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าเราเป็นต้นสายเลยเป็นผู้ผลิตเลยเนี่ยมันจะดีกว่าไหมนะครับพอปี 55ปั๊บผมเริ่มทำจริงจังเลยนะเริ่มเลี้ยงสัตว์คือลาออกจากงานเลย ใจเรามันต้องนิ่งพอถ้าไปฟังคำคนมากเฮ้ยเลิกเถอะเฮ้ยอย่าไปทำเลยเอ้ยเดี๋ยวปีหน้าก็เป็นเหมือนเดิมคุณจะเขวทันทีอ่ะผมเลยบอกนะว่าอะไรไม่สำคัญเท่าใจเราถ้าใจเราแน่วแน่สักอย่างเนี่ยโหอะไรก็ล้มไม่ได้ โอ้โหผมตัดสินใจอะไรไม่ยากเลยนะผมตัดสินใจขายสัตว์ตัวหนึ่งยังยากกว่าตัดสินใจเปลี่ยนอาชีพตอนทำงานมาเป็นเกษตรกรอีก คือทุกคนน่ะมองว่าผมเพี้ยนทั้งนั้นน่ะราชการเป็นอาชีพที่ทุกคนใฝ่ฝันเลยนะเป็นอาชีพที่คนทุกคนมองว่าความมั่นคงในอาชีพนั้นน่ะมันสูงแต่มันกลับเป็นความคิดที่ตรงกันข้ามกับผมไงอย่างที่ผมบอกคนเวลามันชื่นชอบอะไรเรารู้สึกอยู่กับสิ่งนั้นได้นานผมก็มาเปรียบเทียบว่าชีวิตผมเนี่ยอยู่ที่ทำงานแล้วมันอยากจะอยู่นานกว่าอยู่กับสัตว์หรือเปล่าแค่นั้นเองเราก็ต้องเลือกคืองานราชการไม่ใช่มันไม่ดีครับมันแค่ไม่เหมาะกับผมแค่นั้นเอง คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณต้องกล้าเริ่มต้นแล้วไม่ต้องคิดว่าการเริ่มต้นของคุณเนี่ยพร้อมหรือไม่พร้อมบางทีคุณต้องเริ่มเลยอะโอกาสมันมาถึงแล้วคุณต้องเริ่มอยู่กับการตัดสินใจแล้วก็แนวคิดของคุณว่าคุณจะตัดสินใจทำชีวิตคุณให้เป็นแบบไหนผมมีทุกวันนี้มาได้ก็จากผมผ่านการล้มเหลวมาก่อนทั้งนั้นอยากจะฝากทุกๆคนนะครับอย่าไปกลัวเลยความล้มเหลวอ่ะยิ่งคุณล้มเหลวมากคุณยิ่งจะไปถึงเส้นชัยเร็วการจะไปถึงเส้นชัยที่เร็วของคุณเนี่ยคุณจะไปถึงด้วยความแข็งแรงกว่าคนอื่นด้วยซ้ำทุกๆอาชีพมีความสำคัญทั้งหมดอยากให้เห็นความสำคัญของอาชีพตัวเองแล้วก็ค้นหาใจตัวเองให้เจอว่ารักที่จะทำในอาชีพไหน โอ้โหคำสบประมาทสำหรับผมเนี่ยโคตรเยอะเลยผมใช้คำนี้เลยตั้งแต่ครอบครัวมาเลยนะครับบ้านไม่มีที่จะเลี้ยงได้ยังไงจะเป็นภาระหรือเปล่าหลายๆคนเลยแหละที่รู้จักเอ้ยเลี้ยงได้ยังไงวะเนี่ยเอามาเป็นภาระทำไม่ได้หรอกผมไม่ได้เอามาเป็นเงื่อนไขในการเป็นแนวคิดของผมเลยนะคือพูดก็พูดมาดิไอ้คำพูดพวกนี้ผมไม่ได้อยู่ในสมองผมผมก็รู้สึกเฉยๆกับมันถ้าเราเก็บมาคิดเราก็ต้องทำแข่งกับคำพูดพวกนี้แต่ซึ่งผมมองว่าเราทำสิ่งที่เรารักดีกว่ามันจะมีความสุขกว่าสำเร็จไม่สำเร็จไม่เห็นเป็นไรเลยยังไงคุณก็สบประมาทเราอยู่แล้วว่ามันทำไม่ได้ถ้าเราทำไม่สำเร็จเราก็เสมอตัวแต่ถ้าเราทำสำเร็จขึ้นมาเนี่ยมันคือแบบโอ้โห Amazing มากทุกวันนี้ผมก็อยู่บนความ Amazing ในชีวิตของผมแล้ว คือหลายๆคนพูดเลี้ยงสัตว์ในเมืองโอ้โหเอามาอยู่ที่แคบบาปหรือเปล่าผมก็บอกคนละคนอยู่อพาร์ตเมนต์นะบาปไหมล่ะใช่ไหมเจ้าของอพาร์ตเมนต์ไม่เห็นโดนบ่นเลยว่าบาปสัตว์ผมเอามาอยู่ในที่อย่างเงี้ยผมก็ไม่ใช่ว่าสัตว์จะเครียดนะสัตว์มันก็มีชีวิตของมันนะครับมันอยู่เนี่ยมันก็ต้องขังมันก็ต้องอะไรมันเป็นเรื่องปกติแต่เราขังไม่ใช่ขังลืมขังตายไม่ใช่คุกเราก็ปล่อยเราก็ให้เขา relax คือเราต้องรู้จักกับนิสัยของมันแล้วเราจะรู้เราจะเข้าใจมันแล้วเราจะอยู่กับมันได้ ที่เนี่ยนะครับผมเลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่านเลี้ยงแพะเลี้ยงควายเลี้ยงม้าโดยรวมแล้วเราก็จำหน่ายพันธุ์สัตว์ด้วยจำหน่ายผลิตภัณฑ์และผลผลิตจากสัตว์เราไม่ได้ทำเป็นโครงการขนาดใหญ่เราทำแบบครัวเรือนสมมุติว่าเราขายนมแพะได้วันละ10ขวดเราขายไข่ไก่ได้วันละ10ฟองเราขายปลาในบ่อได้วันละ5กิโลเราทำอะไรไม่ได้ทำเยอะหรอกครับแต่ทำหลายๆอย่างเอาสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยมาเป็นรายได้รวมกันเฉลี่ย หนึ่งวันเนี่ยผมก็ตื่นแต่เช้าครับเพราะไก่มันขันปลุกตื่นแต่เช้าจนเป็นเรื่อง ปกติไปแล้วเป็นความเคยชินไปแล้วเราก็ตื่นมาให้อาหารสัตว์แต่เช้า ดูแลมันว่ามันกินปกติไหมมันซึมไหมมันออกกำลังเหมือนเดิมไหมมันมีอาการเหมือนเดิมเหมือนเมื่อวานไหมแค่นี้ครับ ไม่ต้องคิดถึงอนาคตหรอกว่าพรุ่งนี้มันจะตายไหมวะอย่างเงี้ย พรุ่งนี้มันจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยไม่ต้องไปคิดครับถ้าคิดอย่างนั้นจะปวดหัววันนี้เราตื่นมาเห็นสมาชิกในฟาร์มเรามีชีวิตที่เหมือนเดิมมันเหมือนตัวเราวันนี้เราตื่นขึ้นมาจากที่นอนเราลืมตาได้แขนขาเราขยับได้ปากเราพูดได้เรากินอะไรได้ปกติคือแค่นั้นแหละแล้วเราก็ดูแลมันวันนี้เพื่อต่อไปถึงพรุ่งนี้ก็แค่นั้นเองครับมันจะเป็นการสะสมไปเรื่อยๆอย่าไปคิดว่า โหแม่งอีก10 ปีเราจะต้องเป็นแบบนั้นเราจะต้องเป็นแบบนี้คือผมมองแค่วันนี้แหละ สัตว์เลี้ยงเราไม่เป็นอะไรเราก็ดูแลมันให้ดีที่สุดพรุ่งนี้มันจะป่วยหรือมันจะยังไงเราก็ต้องยอมรับสภาพกับมันแล้วก็ค่อยๆแก้ปัญหาก็แค่นั้นเองครับชีวิตไม่ต้องไปมีอะไรมาก เอาจริงๆอ่ะผมจะฝากสโลแกนกับคนที่มาศึกษางานกับผมตลอดเลยว่าเลี้ยงสัตว์อย่าโลกสวยคือคุณโลกสวยไม่ได้คุณจะน้องเขา อะไรน้องเขาอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้ครับคือเราตั้งอยู่บนความเป็นจริงว่าทุกอย่างเป็นสิ่งมีชีวิต มีเกิดแก่เจ็บตายมีการเจ็บป่วยมีความสุขมีการได้รับความทุกข์เหมือนเราเนี่ยแหละเราปรับแค่ตัวเรากับเขาให้มันตรงกันมากที่สุดแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเรามีโอกาสที่จะดูแลมันก็ต้องดูแลมัน ให้ดีในระดับที่เราดูแลได้ คือ slow life เป็นการสร้างภาพคุณต้องมีเงิน เหลือเยอะพอที่สำหรับ support ชีวิตคุณเองโดยไม่เดือดร้อนคือ slow life ชีวิตเกษตรกรจริงๆเลยเนี่ยนะครับ slow life ไม่ได้เช้าต้องรีบทำงานอย่างรีบไปไถนาอย่างเงี้ยก่อนแดดจะเปรี้ยงละคุณต้องไถแต่เช้ามืด นะเดี๋ยวควายมันจะร้อนเดี๋ยวคุณจะเหนื่อยคุณไม่มานั่ง slow life จิบกาแฟมีโดนัทวางข้างแก้วทุกเช้ามันไม่ได้ไงครับคุณต้องรีบชีวิตคุณต้องเร่งรีบถ้าตราบใดที่เรายังมีอะไรที่ยังต้องรับผิดชอบในชีวิตมีครอบครัวที่เราต้องดูแลนะครับมีหน้าที่หลายๆเรื่องที่เราจะต้องทำเนี่ยผมว่าการใช้ชีวิต slow life เนี่ยมันคือการพักผ่อนแค่ชั่วครั้งชั่วคราวแค่นั้นนะมันจะมาทุกวันไม่ได้ไงคุณอยากจะเป็นผู้บริหารคุณต้องทำงานระดับไหนอะใช่ไหมคุณต้องทุ่มเทขนาดไหนกว่าคุณจะต้อง ไต่ขึ้นถึงผู้บริหารถ้าคุณทำสั่งงานแล้วคุณก็หัวหน้าบอกเอ้ยพรุ่งนี้แล้วนะอย่างเงี้ยโอ้หัวหน้าครับขออีก2 วันคุณจะได้เป็นหัวหน้าวันไหนอะเขาจะกล้ามอบหมายงานใหญ่ๆให้คุณทำเหรอเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นว่า slow life slow life เนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณคิดก็ได้ผมก็ slow life ได้นะถ้าผมมีเงินฝากสัก10 ล้านเนี่ยเดี๋ยวผมจะ slow life ให้ดู คือบางทีมีเงินเนี่ยเขาจะไม่รู้หรอกว่าอันไหนล้มเหลวอันไหนประสบความสำเร็จ สมมุติเขามีเงิน100 ล้านเขาอยากเลี้ยงไก่1,000 ตัวเขาได้ไข่แค่ 40-50 ฟองเงี้ยเขาไม่รู้จักความล้มเหลวหรอกเพราะเงินมันมีอีกมหาศาลแต่อย่างเราเดี๋ยเราเลี้ยงไก่100 ตัวแม่งไข่วันละ30 ฟองเราเครียดแล้วมันไม่ได้ครับเลยบอกว่าเม็ดเงินทุกวันนี้สำคัญคนไม่เงินไม่สำคัญคุณรวยแล้วไงเงินไม่สำคัญคือคุณมีแล้วแต่คนไม่มีที่เขาจะต้องใช้ชีวิต ในโซเชียลลงปลูกผัก1 ไร่เดือนละ100,000ยังไงมันก็เป็นไปไม่ได้ถ้าคุณไม่ได้ปลูกกัญชาคุณปลูกอะไร1 ไร่100,000อย่างผมเนี่ยขายสัตว์เลี้ยงได้เดือนหนึ่ง40,000 50,000มันกินอาหาร 35,000เข้าไปแล้วควายเนี่ยมันกินอย่างกับกระสอบรั่วเลยม้าก็กินแต่ของดีแพะนมก็ต้องซื้อของแพงให้กินเพื่อเร่งน้ำนมนะครับไก่ชนก็ต้องกินดีอยู่ดีมียาบำรุงมีสมุนไพรเราคิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้ง่ายไม่ใช่ว่าเกษตรกรเนี่ยทำแล้วโอ้โหจะดีจะรวยนะครับคนที่ล้มเหลวมาก็เยอะทำไมคุณไม่ไปถ่ายเขาบ้างล่ะเวลาเขาล้มเหลวเนี่ยถ้าคุณอยากทำอาชีพนี้คุณก็วิ่งเข้าหามันลุยกับมันแล้วคุณก็จะสำเร็จต้องหาสิ่งที่เหมาะกับตัวเองที่สุดเหมาะไม่พอต้องชอบในสิ่งที่เราทำที่สุดด้วยมันถึงจะไปได้รอดอะครับ
อะไรที่ทำให้พี่อั้นยังแบบทำมันต่อไปโดยไม่คิดจะเลิกอะครับ
ความสุขนะครับ สิ่งที่ผมอยู่ได้ทุกวันนี้มันคือความสุขที่ผมได้กลับมา ความสุขในครอบครัวทุกๆเรื่องถ้าเรามีความสุขกับมันมันอยู่ได้ตลอดแล้วปัญหาเราจะถูกลืมเราจะไม่กลัวกับปัญหาอย่างทุกวันนี้นะครับครอบครัว happy โอเคแล้วแฟนผม happy โอเคแล้วเขาเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำเห็นคุณค่าในตัวเราเนี่ยใครจะว่าไงผมไม่สนใจแล้วขายไม่ได้ผมก็ทำกินมันก็เลี้ยงตัวมันเองได้ ผมเนี่ย เริ่มต้นจากการไม่พร้อมนั่นแหละที่ก็ไม่มี นะพันธุ์สัตว์ก็ ไม่มีบ้านก็ไม่สนับสนุนแล้วอย่างเงี้ย จะมองว่าผมเริ่มต้นจากความพร้อมได้ไงผมมีทุกวันนี้มาได้ก็จากผมผ่านการล้มเหลวมาก่อนทั้งนั้นอยากจะฝากทุกๆคนนะครับอย่าไปกลัวเลยความล้มเหลวอ่ะยิ่งคุณล้มเหลวมากคุณยิ่งจะไปถึงเส้นชัยเร็วการจะไปถึงเส้นชัยที่เร็วของคุณเนี่ย คุณจะไปถึงด้วยความแข็งแรงกว่าคนอื่นด้วยซ้ำทุกๆอาชีพมีความสำคัญครับไม่ใช่ว่าผมมาพูดแต่เรื่องเกษตรกรสำคัญนะอยากให้เห็นความสำคัญของอาชีพตัวเองแล้วก็ค้นหาใจตัวเองให้เจอว่ารักที่จะทำในอาชีพไหนแค่นั้นแหละคุณก็สำเร็จไปครึ่งทาง ผมถือว่าผมสำเร็จแล้วนะผมคิดอะไรมันก็เป็นไปในจุดที่ผมวางไว้เยอะแล้วพอแล้วอะ แต่ความฝันเนี่ยนะครับ ความฝันที่มันบ้าบอเนี่ยมันมีทุกคนแหละผมก็มีความฝันที่บ้าบอในตัวเหมือนกันว่าอยากมีฟาร์มแบบขี่ม้าที่เป็นร้อยไร่ต้อนวัวต้อนควายก็ฝันไม่ได้ทั้งนั้นแหละครับแต่เรารู้สึกว่าเราพอแล้วแต่จุดเนี้ยเรามีที่ไร่นึงมีสัตว์เลี้ยงอยู่ในการดูแลของเราเป็นร้อยๆชีวิตเลยนะมีทุกชนิดเลยอะไรเงี้ยเราทำในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ผมก็มีความสุขกับชีวิตจุดนี้แล้วครับ